กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันพฤหัสที่ แปด สิงหาคมนะครับคู่แรกของวันนี้อยู่กับศึกของทางยูฟ่ายูโรป้ารอบคัดเลือกนะครับผมคู่แรกก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางสปอร์ติ้งบราก้าเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเซอร์เวสนะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางสปอร์ติ้งบราก้าในลีกของตัวเองยังไม่เปิดนะครับผมเราข้ามไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเซอร์เวียตในลีกตอนนี้นะครับผมลงเล่นไปสี่นัดนี้มีชนะที่สามนัดและแพ้ไปที่หนึ่งนัดนะครับผลิตสกอร์ไปได้ที่เก้าประตูและเสียไปที่เจ็ดประตูตอนนี้มีเก้าแต้มอยู่ที่สองของลีกและผลทางผลงานด้าน Head to Head ที่เจอกันมายังไม่มีเหมือนกันนะผมทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางสปอร์ติ้งบราก้ากันต่อสิบนัดล่าสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่เจ็ดนัดเสมอหนึ่งและหลุดแพ้ไปที่สองนัดเท่านั้นเองนะครับผมผลงานของทางสปอร์ติ้งบราก้า ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะผมทางสปอร์ติ้งบราก้าไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึงสี่นัดติดต่อกันนะครับและนัดล่าสุดนี้ มาสปอร์ติ้งบราก้าถล่มทางมัคคาบี้ไปถึงศูนย์ต่อห้าประตูนะผมผลงานค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์อยู่เหมือนกันนะครับนัดล่าสุดตอนนี้ พอด้านการทำยอดของทางสปอร์ติ้งบราก้าก็ค่อนข้างสวยนะผมสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปแค่สองนัดเท่านั้น ส่วนทางด้านผลงาน over under สิบนัดหลังสุดนี้ออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่นะผมมี over มี under อยู่แค่สองนัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเซอร์เวียตกันต่อสิบนัดล่าสุดตอนนี้ ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างสวยนะครับสิบนัดมีชนะอยู่ที่หกนัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สามนัดนะครับผม ผลงาน ช่วงหลังๆของทางเซอร์เวียตตอนนี้เราดูกันที่ห้านัดหลังสุดนี้ผลงานก็ ถือว่าดีอยู่บ้างนะผมสามารถชนะทางยังบอยไปได้ที่สามต่อหนึ่งประตูนะครับแต่ว่านัดล่าสุดนี้ก็เป็นการไปเยือนบ้านของทางลูกาโน่นะครับผมก็ทางเซอร์เวียตก็แพ้กับทางลูกาโน่ไปที่สามต่อหนึ่งประตูเหมือนกัน ผลงานก็ถือว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับสิบนัดหลังสุดตอนนี้ด้านการทำยอดก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ห้านัดและเสียไปที่ห้านัดนะครับ ส่วนด้านผลงาน over under ตอนนี้ออกไปที่ over ถึงสี่นัดติดแล้วนะครับสำหรับผลงานของทางเซอร์เวียต เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาเรทราคาโตให้ไปที่ทางสปอร์ติ้งปาก้าต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูก over under ตอนนี้อยู่ที่สามลูกนะครับสำหรับผลงานตอนนี้โต๊ะ มองไปที่ทางสปอร์ติ้งบราก้ามากกว่าทางเซเวียตนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยทางสปอร์ติ้งบราก้าผลงานตอนนี้ ยังไงก็ดูดีกว่านะครับนัดนี้ก็ให้ไปที่ทางสปอร์ติ้งบราก้าใน rate ราคาที่สปอร์ติ้งบราก้าต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกสำหรับคู่ที่สองของวันนี้ก็ยังอยู่กับศึกของทางยูฟ่ายูโรปาอีกหนึ่งคู่นะครับจะเป็นการเปิดบ้านของทางพานาธิไนกรอสเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางพญาธิไนกรอสลงเล่นในลีกไป ยี่สิบหก นัดมีชนะที่ สิบเจ็ด นัดเสมอ ห้า และแพ้ไปที่ สี่ นัดผลิตสกอร์ได้ที่ หกสิบสอง ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบเอ็ด มีทั้งหมด ห้าสิบหก แต้มอยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง ส่วนทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมลงเล่นในลีกของตัวเองไป สามสิบสี่ นัดมีชนะที่ สิบห้า นัดเสมอ สิบเอ็ด และแพ้ไปที่ แปด นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ เจ็ดสิบสี่ ประตูและเสียไปที่ หกสิบเอ็ด ประตูมีทั้งหมด ห้าสิบหก แต้มอยู่อันดับที่ ห้า ของลีกนะครับ ส่วนทางผลงาน head to head ที่เจอกันมามีเจอกันทั้งหมดอยู่ ห้า นัดนะผมผลงานก็จะออกไปทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมมากกว่านะครับเจอกัน ห้า นัดนี้อาแจกสามารถเอาชนะไปได้ถึง สี่ นัด และทางพานาธิไนกอสสามารถเอาชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าผลงานที่เจอกันมาก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับเจอกันนัดล่าสุดที่ทางพานาธิไนกอสสามารถเอาชนะทางอาแจกได้นี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับผลงานก็ถือว่าค่อนข้างนาน แต่ว่าด้านการทำยอดตอนนั้นก็ยังเป็นอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะผมที่สามารถทำยอดได้สวยกว่า เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเจ้าบ้านอย่างพานาธิไนกอสกันต่อ สิบ นัดล่าสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่ ห้า นัดเสมอ สอง และแพ้ไปที่ สาม นัดนะครับ ผลงานก็ถือว่าอยู่ระดับกลางๆแต่ว่าตอนนี้ทางพานาธิไนกอสก็ไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึง สี่ นัดติดนะครับผม ผลงานช่วงหลังๆนี้ก็ดีอยู่บ้างแต่ว่าด้านการทำยอดก็ยังย่ำแย่เหมือนเดิมนะผม สิบ นัดหลังสุดตอนนี้นี่ทางพานาธิไนกอสสามารถทำยอดออกมาได้แค่ สาม นัดเท่านั้นนะครับและ over under ก็ออกไปที่ under ซะส่วนใหญ่นะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนอย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมกันต่อนะครับ สิบ นัดล่าสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่ แปด นัดเสมอ หนึ่ง และหลุดแพ้ไปแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะครับผม ผลงานของอาแจกอัมสเตอร์ดัมตอนนี้พวกเขาก็สามารถเอาชนะมาได้ถึง หก นัดติดต่อกันแล้วนะครับ หก นัดหลังสุดตอนนี้ไม่มีแพ้ไม่มีเสมอนะครับเป็นการเก็บชนะมาได้ต่อเนื่องถึง หก นัดติดเลย และด้านการทำยอดของทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปแค่สามนัดเท่านั้นนะครับ ส่วนทางผลงาน Over Under ช่วงหลังๆนี้ก็จะออกไปที่ Under ซะส่วนใหญ่เหมือนกันนะครับผม เราไปดูกันต่อที่เลทราคาเลทราคาโต๊ะให้ไปที่ทางพนาทินไนกอสต่อให้ทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมอยู่ที่ควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับสำหรับผลงานตอนนี้ ทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางทีมเยือนอย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมมากกว่านะผมเพราะว่าอาแจกอัมสเตอร์ดัมตอนนี้ทำผลงานได้สวยกว่านะครับและด้านการทำยอดก็ค่อนข้างสวย เก็บชนะมาได้ถึงหกนัดตีแล้วก็น่าจะทำสถิติต่อเนื่องนะครับผมก็ให้ไปที่ทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมในเลทราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่ควบลูกสำหรับคู่ที่สามของวันนี้ก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางลิเยกาเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเอบล็อก ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางลิเยกาลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้วหนึ่งนัดมีชนะที่หนึ่งนัดนะครับพลิกสกอร์ไปได้ที่สี่ประตู และมีทั้งหมดสามแต้มอยู่อันดับที่สองของลีกส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอบล็อกตอนนี้ลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้วสิบเจ็ดนัดมีชนะที่แปดนัดเสมอหนึ่ง และแพ้ไปที่แปดนัดนะครับพลิกสกอร์ไปได้ที่สามสิบสามประตูและเสียไปที่ยี่สิบหกประตูตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบห้าแต้มอยู่อันดับที่เจ็ดของลีกตัวเอง ส่วนทางด้านผลงานที่เทที่เจอกันมาทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันนะครับเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทาง เรียกาตอนนี้สิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่หกนัดเสมอสองและหลุดแพ้ไปแค่สองนัดนะครับ ผลงานทางเรียกาก็ค่อนข้างดีอยู่บ้างนะผมแต่ว่าด้านการทำยอดเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เรามาดูกันที่เจ็ดนัดหลังสุดตอนนี้ทางเรียกาสามารถทำยอดออกมาได้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับ ส่วนห้าผลงาน Over Under ช่วงหลังๆนี้ก็จะออกไปที่ Under ซะส่วนใหญ่สำหรับลิเกานะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนอย่างเอบล็อกกันต่อสิบนัดล่าสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่เจ็ดนัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สองนัดนะครับ ยังไงผลงานของทางทีมเยือนอย่างเอบล็อกตอนนี้คือว่าทำผลงานได้สวยกว่านะผมสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีหลุดแพ้สองนัดเหมือนกันก็จริงนะ แต่ว่าด้านการทำยอดของทางเอบล็อกนี่สวยกว่าอย่างชัดเจนเลยเจ็ด แปดนัดหลังสุดของทางเอบล็อกตอนนี้พวกเขาเสียยอดไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่เลทราคานะครับเลทราคาโต๊ะให้ไปที่ทาง เรียกาต่อให้อยู่ที่ควบลูก บางเจ้าให้ต่อไปถึงครึ่งลูกแล้วนะครับผมจะเป็นทางลิเยกาต่อให้ทางเอบล็อกนะครับ ส่วนนะผลงาน over under จะออกไปที่สองลูกครึ่งสำหรับตอนนี้ ทางโต๊ะค่อนข้างมองไปที่ทางเอบล็อกมากกว่านะผมผลงานตอนนี้ทางลิเยกาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทางเอบล็อกค่อนข้างสวยกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่โต๊ะให้ไปที่ทางลิเยกาต่อด้วย สำหรับนัดนี้ทางบอลยินหนึ่งให้ไปที่ทาง เอบล็อกแล้วกันนะครับผมใน rate ราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่ ควบลูก ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ